ตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้ปรับตัวลดลงนะคะ หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมามากแล้ว ขณะที่นักลงทุนกำลังรอดูการปรับโครงสร้างพลังงานอยู่ ส่วนหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาบวกขึ้นเล็กน้อยค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์เพิ่มขึ้นมา สิบแปดจุดแปดสอง จุดนะคะ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ จุด NASDAQ บวกขึ้นมา สิบสี่จุดแปดสี่ จุด อยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบหกจุดสองสี่ จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา หนึ่งจุดแปดสาม จุดนะคะ ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียค่ะ นิเคอินั้นลดลงไป หกสิบห้าจุดแปดห้า จุดนะคะ เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไรหลังจากตลาดทะยานขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ เคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบแปดจุดหนึ่งห้า จุด ห่างเสงบวกขึ้นมา เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์หก จุด อยู่ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อยแปดจุดห้าสาม จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะ แม้ว่าจะปรับตัวลดลงแต่ว่ายังยืนได้ในแดนบวกนะคะ อยู่ที่ หกจุดสี่เก้า จุด เคลื่อนไหวที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดเก้า จุด มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบ ล้านบาทค่ะ ราคาน้ำมันดิบนะคะ ที่ตลาด ไนเม็กซ์ ของสหรัฐงวดส่งมอบเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์ปิดที่ หนึ่งร้อยสี่เหรียญสี่สิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล สูงสุดในรอบ สาม เดือน ส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนงวดส่งมอบเดือนเดียวกันเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเหรียญสามสิบแปดเซนต์ปิดที่ หนึ่งร้อยเก้าเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ ราคาทองคำในประเทศเช้าวันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงจากช่วงปิดตลาดเมื่อวานนี้นะคะ ทองคำแท่งรับซื้อคืนที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ